สวัสดีค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะ สาขาหลักของเรานะคะ อยู่ตั้งอยู่ที่นะคะอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ทั้งเบิดมีสองสาขานะคะ อยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอเส้นออกไปวาริพังโคนนะคะ อีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่เส้นออกไปนะคะศรีถาดกุมภาวานนะคะ ร้านณัฐแทรกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ ทางร้านนะคะจำหน่ายรถไถมือสองรถเกี่ยวมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงจำหน่ายเฉพาะเงินสดและออกผ่านธกสเท่านั้นนะคะวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเป็นอุปกรณ์นะคะ แล้วก็รถไถโดยรวมนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงของเรานะคะ มีโรตารี่นะคะบว่าสิเป็นของฟาร์มาเทคนะคะนาซาสยามสโตล่านะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะของโรตารี่ฟาร์มเทคนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นราคาเริ่มต้นนะคะ มาต่อกันที่นะคะโรตารี่ของนาซานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ของสยามนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาท อ่ะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะ รถของเรานะคะ เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เก็บงานเรียบร้อย เตรียมส่งให้ลูกค้าที่จองไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่ามาจองหน้าร้านนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ ไปต่อกันที่ฝั่งนู้นกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะผานพ่วนนาซานะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สี่หมื่น บาทนะคะผานพวนนาซาอ่าขนาดนะคะใบยี่สิบสองผานพวนหาใบนะคะ มาต่อผานพวนหาใบใบยี่สิบสองของสยามนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นผานพวนหาใบใบยี่สิบสี่นะคะสิอยู่ที่ราคานะคะ สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ ของสยามสโตล่านะคะ อ่ะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานพวนนะคะสี่ใบนะคะ ของสยามนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นใบยี่สิบสองนะคะ เป็นผานกบผานเบิก อ่ะขออภัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นผานบุกเบิกนะคะ ราคาสิอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวตัดหญ้าของนาซานะคะ ขนาดหนึ่งเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เมตรยี่นะคะ อยู่ที่ราคานะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เมตรสี่อยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวตัดหญ้าของสยามนะคะ ตัวตัดหญ้าของสยามนะคะ สยามสโตล่านะคะ ขนาดหนึ่งเมตรนะคะ อยู่ที่ราคา สองหมื่น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะ เมตรยี่สิบนะคะ อยู่ที่ราคานะคะ สองหมื่นนะคะ เมตรยี่สิบอยู่ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เมตรสี่สิบอยู่ที่ราคานะคะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานยกร่องนะคะของเหน่งนะคะราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ผานยกร่องของสยามนะคะราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะเป็นขนาดใบยี่สิบสองนะคะแต่ถ้าเป็นใบยี่สิบสี่อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่ะผานยกร่องนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นอ่าผานกบผานเบิกนะคะหรือว่าผานทำรุ่นนะคะของเชียงเฮงนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ripper นะคะของเชียงเฮงนะคะ ripper สี่ขานะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้านะทางร้านมีถังปุ๋ยด้วยนะคะของนะคะ ทินกรนะคะของค่ายทินกรนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้านะหรือลูกค้าอยากได้ครบเซตนะคะ เป็นนะคะ ripper พร้อมถังปุ๋ยนะคะราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะปลูกมันนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่นะคะ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบเจ็ด นะคะ แอล สี่สิบห้า นะคะลูกค้านะตัวนี้มีขนาดนะคะความกว้างอยู่ที่นะคะเมตรเจ็ดสิบห้านะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นนะคะผานขุดมันนะคะของสยามนะคะ ของสยามนะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะแต่ถ้าเป็นของปอเสรีราคาก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเช่นเดียวกันนะคะลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานขุดมันเหน่งนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเช่นเดียวกันนะคะลูกค้านะ รถไถของเรานะคะอ่ามีตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงรุ่นใหญ่นะคะมี บี ยี่สิบเอ็ด นะคะ แอล สามสิบสอง นะคะยันมานะคะทางร้านนะคะก็จำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะลูกค้านะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะอัปเดตรถไถให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะแต่วันนี้นะคะเรามาอัปเดตนะคะอุปกรณ์ต่อพ่วงกันก่อนนะคะลูกค้านะ อ่ะมาต่อกันที่นะคะ ผานยกร่องนาซานะคะใบยี่สิบสี่นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้านะ ผานยกล่องหน้าซาความแตกต่างนะคะ แตกต่างกันแค่ใบนะคะ ลูกค้านะ แต่ความกว้างของโครงใบยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ใช้เป็นโครงเดียวกันนะคะ ลูกค้านะ มีสองรูสลักนะคะ ลูกค้านะ ความกว้างของโครงอยู่ที่เมตรหกสิบห้านะคะ ราคาใบยี่สิบสองนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ใบยี่สิบสี่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ ผานยกร่องปอเสรีนะคะ ใบยี่สิบสี่นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ ความกว้างนะคะอยู่ที่เมตรแปดสิบห้านะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ คาดเหน่งนะคะ ตัวใหญ่นะคะ ที่ใช้กับรถ แอล สี่สิบห้า จนถึง แอล ห้าสิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นนะคะ ตัวเล็กนะคะ ที่ใช้กับนะคะ แอล สามสิบหก นะคะ ไปจนถึง แอล สี่สิบ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ผานขุดมันนะคะ ผานขุดมันของนาซานะคะ ลูกค้านะ ผานขุดมันของนาซานะคะ ราคาจะอยู่ที่นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า ขึ้นมาข้างบนนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็เยอะนะคะ ลูกค้านะ เยอะเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ไว้ไปใช้งานนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะ เซลแบงค์นะคะ ลูกค้านะ หรือท่านใดนะคะ สะดวกเขามาเบิ่งหน้าร้าน ทางร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่นะคะ แปดโมงไปจนถึงนะคะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ลูกค้านะ ถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วง รถไถมือสอง รถเกี่ยวมือสอง ติดต่อสอบถามได้นะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด นะคะ ที่เซลแบงค์นะคะ ลูกค้านะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ